สวัสดีครับวันนี้ PDU นะครับจะมารีวิวเคสยี่ห้อ XUNDD นะครับเป็นเคสราคาประมาณ 150 บาทนะครับผมซื้อมาจาก Shopee นะครับเดี๋ยวมาทำการแกะเคสให้ดูนะครับว่าเคสจะมีลักษณะแบบไหนครับมาดูใกล้ๆเลยนะครับ นี่ ตัวนี้นะครับเคสผมยังไม่ได้ใช้นะครับผมเพิ่งได้ตัว iphone SE มาครับ เดี๋ยวผมจะทำการแกะกล่องดูนะครับว่าข้างในของเจ้าเคสตัวนี้ใส่กับ iphone SE สีขาวแล้วจะเป็นไงบ้างครับลักษณะครับการแกะกล่องมาก็ไม่มีอะไรครับผมเป็นเคสกระแทกทั่วไปครับนี่กล่องก็ไม่มีอะไรครับ เห็นไหมครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูชัดๆนะครับ นี่ครับ ด้านข้าง นี่นะครับ นี่ครับ อันนี้คือด้านข้างนะครับผมนี่อันนี้มุมกล้องเลยผมจะทำการใส่ เจ้าตัว iphone SE ให้เลยนะครับ ครับพอใส่แล้วก็ สวยงามตามท้องเรื่องครับเราก็ลอกข้างหลังออกครับปึ๊บ หลังจากลอกเสร็จจะเป็นแบบนี้นะครับเราจะทำการซูมไปใกล้ให้ดูนะครับ อันนี้คือตัว เลนส์กล้องนะครับ ใส่แล้วสวยงามมากเลยครับผม ราคาไม่แพงครับประมาณ100กว่าบาทนี่แหละครับ ผมสั่งมาจาก Shopee นะครับผมไม่มีส่วนได้ส่วนเสียนะครับแต่ผมจะแนะนำให้ไปซื้อใน Shopee ได้เลยครับผม นี่นะครับตัวนี้จะเป็นปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ นี่กดง่ายครับผม กดง่ายปุ่ม power ครับจะอยู่ตรงนี้นะครับปึ๊บช่องใส่ซิมเป็นเคสกระแทกแบบใสๆครับ นี่นะครับ ตัวนี้ปึ๊บด้านหลังนะครับจะมีเป็นคล้ายพลาสติกขึ้นรูปนิดหน่อยครับผม แล้วก็เป็นปุ่ม นะครับผมติดฟิล์มแบบทั่วไปนะครับนี่ ปึ๊บ สวยครับนี่ครับเวลาถ้าเราใช้จริงระวางก็จะเป็นประมาณนี้ครับ นี่นะครับผมนี่ สำหรับวันนี้พี่รีวิวขอบคุณนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe YouTube Channel ของผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ